สาธุ
เฮ้ย
อยากกินหญ้าก็กินไปก่อนเถอะแต่ครูของจริง จิตครูนะคะ สามารถลอยออกไป นอกเหนือหลุมดำได้
การเชื่อมจิตก็เหมือนต่อยอดขจัดเคลียร์ครับ
คาปิบารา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 คาปิบา
มีสันโตมีโหสาเก่ามีกัดดาดมีเฮามีเฮามีเฮสาตังมีกังสาตา
สิริมงคล
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมีเด็กหนึ่งหลุดใช่ไหมเล่าหนา
ใช่แล้ว
มีกุมารด้วยใช่ไหมเล่าครา
ใช่แล้ว
นั่นแหละหนาแหละท่านเอ๋ย
เป็นใครครับเนี่ยพูดไทยได้ป่ะ
เอาสิงห์ฮอลสิงห์ยูสิงห์เฮ้เฮ้
เอาสิ
เอาไปสิง